ค่ะ ที่วิดีโอมันจะออกตอนสุดท้ายอะค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ ลีลดาค่ะ แล้วน้องล่ะคะ
อันท่าพรค่ะ
ค่ะวันนี้น้องเป็นนักข่าวพลเมืองปายใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะวันนี้น้องจะนำเสนออะไรเกี่ยวกับปายคะ เปรียบเทียบภาพอดีตกับปัจจุบันนะคะ ค่ะจะใช้อะไร ที่ไปเลย นะคะในอดีตนะคะจะเป็นบ้านทรงไทยใหญ่นะคะที่เป็นไม้ยกพื้นสูงนะคะแล้วก็มุงหลังคาด้วยใบตองนะคะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นทุ่งนานะคะแล้วก็เป็นถนนลูกรังนะคะแล้วส่วนปัจจุบันก็ บ้านก็จะเปลี่ยนเป็นตึกแถวบ้างนะคะแล้วก็ส่วนทุ่งนาก็จะพัฒนาเป็นโรงพยาบาลนะคะถนนก็จะเป็นถนนคอนกรีตมีไฟฟ้ามากขึ้น ค่ะ
ก็เป็นการยืนยันนะคะ เรามี ภาพ ภาพในการสัมภาษณ์ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ
อะไรอ่ะมันก็มี บ้านมุงตอง ปลวงนอกตองตึงอ่ะ
ค่ะ แล้วบริเวณพื้นที่ของแต่ก่อนมันเป็นอย่างไรอะคะ
มันก็ ไฟฟ้าไฟฟ้าจะมีครึ่ง ครึ่ง ครึ่งคืนนะหนู
ครึ่งคืนอย่างไรอะ
เออหมายความว่าเปิดหกโมงเที่ยงคืนมันปิดแล้ว
อ่า มันเป็นถนนในหมู่บ้าน จะบ่มีถนนคนเดินก็
บริเวณตรงหน้านี่ก็จะมันเป็นอะไรอย่างอะค่ะเป็นบ้านธรรมดาเป็นร้าน
บ้านธรรมดา
บ้านมุ้ยมันลักษณะอย่างใดอะค่ะ
เป็นบ้านทรงไม้
อ๋อตั้งร่มปูนน้ำมนต์ไม้ไงอะค่ะ
อ่าเป็นบ้านบ้านบ้านเก่าอ่ะบ้านไม้เก่าอ่ะ
แล้ว แล้วสภาพอากาศมันเป็นอย่างไรอะค่ะเหมือนของ
โอ้หนาวกว่านี้ดีกว่านี้
เมืองปายนี่นะคะมีเอกลักษณ์อย่างพ้องอะค่ะ
มันเดี๋ยวนี้ก็แล้วมันมันเหมือนกันนะเนาะ สมัยเมื่อก่อนสมัยเดียวนี้ เดี๋ยวนี้ไปทำอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ประเพณีไปทำอย่าง
ค่ะแล้วที่บ้านอุ้ยเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวมันเป็นอย่างอะค่ะเป็นบ้านทรงแบบนี้ก็ค่ะบ้านเป็นลักษณะอย่างใดอะค่ะ
อ๋อมันทรง สมัยเมื่อก่อนมันทรง ทรงไตใหญ่นะ
ค่ะเป็นแบบไหนอะค่ะ
ไตใหญ่ มัน มันเป็นเหลี่ยมนี่เนาะมันจอมสูงลง มุงหลังมุงคาสอง ใบตองนะ
ค่ะ
อ่านั่นนะ มุงใบตอง
ค่ะแล้วบริเวณด้านข้างเนี่ยค่ะตรงหน้านี่ก่อนที่จะเป็นร้านร้านร้านขายของเนี่ยค่ะมันคืออย่างเป็นร้านน้ำแข็งเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวมันเป็นอะไรอย่างอะค่ะ
แล้วก็ เป็นบ้านเนี่ยบ้านทำนาทำนาบ้านสมัยเมื่อก่อนนั่นนะ
ค่ะ
บ้าน
แล้วเกิดว่าเมืองปายเนี่ยนะคะมาเดี๋ยวนี้กับตอนอดีตเนี่ยค่ะมันแตกมันแตกต่างกันอย่างใดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นอาชีพเป็นอย่างไรค่ะมันต่างกันอย่างใดค่ะ
โอ้แตกต่างกัน บ้านก็แตกต่างเนาะทางอาชีพก็แตกต่างกัน
ค่ะ
สมัยเมื่อก่อนมันแยกกินตรงกินนาเนี่ยตรงเนี่ยนาเนี่ยให้เนี่ยสวนเนาะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้มันมีละ
กุเตอร์กุเตอร์ต่ำในเวียงนี่มีมีนามีอย่างก็ค่ะ
ห้าง มีกับมีนาตั้งแต่ เดี๋ยวเสียไปนอนเป็นนาหมดอะ ตามบ้านนี้นะตามห้องบ้านเป็นนาหมดเลย
อ๋อกุเตอร์ ที่ตั้งของโฮมบานในนี่ก็คือนาหมดเลยกะค่ะ
เป็นนาหมดอะ ตั้งแต่เอาศูนย์เด็กไปเป็นนาหมดอะ
ปลูกข้าวปลูกอย่างเงี้ยค่ะ
<coughs> ผมเข้าน้ำ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านเป็นนี่หมดอะเมื่อก่อนไม่ต้องเป็นนา เออไปกัน เนี่ยให้เนี่ยตรงเนี่ยนากัน
แล้ววิธีการดำเนินชีวิตอะค่ะจากกุเตอร์กับมาเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนก่อนอันเนี้ยตรงเนี้ยนาเสร็จแล้วเอาหลัวเอาหยัง เก็บหลัวเก็บหยังไว้ไปแล้วก็ไปเก็บใบตองใบเถิงเป็นเดือนเป็นเดือนนะ อืมเก็บใบตองมามุ่งไงก็ปีใหม่มาก็คนไปกัน เสร็จแล้วก็ เอวกันปีใหม่ตามธรรมดาเป็นนั่นแหละนะ ก็นี่ก็นี่สิบปีไปไงถึงเปลี่ยนนักอ่ะ ก็ขนาดนี้ก็เปลี่ยนไว้จะนักขนาดนี้นะ การเอวการยังไม่คำไม่ขึ้นนี่พอแล้ว อืมถนนคนเดินนี่ที่ที่ ปีนี้แค่น้อยคนบ่หลาย ปีแล้วปีซุนมันตั้งนั่นมาโอ้นัก ปีนี้คนนะ
เราก็ได้ความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับอำเภอปายนะคะ ไม่ว่าจะทั้งในอดีตนะคะ และปัจจุบันในตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีไทยนะคะ ทางปาทางเด็กปายและ กัลยาณิวัฒนานะคะ แล้วก็ รายการทีวีเด็กๆค่ะพวกเราขอจบ รายการเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ